แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ทราบกันหรือยังคะว่าล่าสุดทางกกต.มีการประกาศ รับรองในส่วนของสสยกล็อตเลยนะคะ อยู่ที่ 500 รายสสแบบแบ่งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อค่ะทำให้ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เราจะได้เห็นรัฐบาลชุดใหม่หรือว่าครม.ชุดใหม่แล้วรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ และที่สำคัญค่ะในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้าให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงผู้สูงอายุสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท เงินอุดหนุนบุตรนะคะ และก็ของขวัญเด็กอยู่ที่ 3,000 บาทต่อคนต่อราย รายละเอียดเป็นแบบไหนข่าวดีแบบนี้ เราไปดูไทม์ไลน์ในการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมๆกันค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย แชร์ออกไปเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแห่งวันเลยนะคะ หลังจากเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา ทางกกต.ค่ะ ได้มีการประกาศรับรองสสแบบยกล็อตเลยนะคะ อยู่ที่ 500 รายค่ะ ทั้งสสแบบแบ่งเขตอยู่ที่ 400 เขต แล้วก็แบบบัญชีรายชื่ออยู่ที่ 100 คน โดยการประกาศรับรองผลไปก่อนนะคะ เนื่องจากว่ากระบวนการในการสอบสวน รวมไปถึงผู้ที่ถูกร้องเรียนอาจดำเนินการไม่เสร็จภายใน 60 วัน ดังนั้นในส่วนของสสนะคะ แบบแบ่งเขตก็จะมี 400 คน พบว่าสสที่ไม่มีการร้องเรียนนะคะ หรือว่าไม่มีการคัดค้านอย่างใดอยู่ที่ 318 คน แล้วก็ถูกร้องเรียนคัดค้านอยู่ที่ 82 คนค่ะโดยทางกกต.นะคะ จะมีการเปิดให้สสที่ทางกกต.ประกาศรับรองมารับหนังสือตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม แล้วก็ขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะ เลขาธิการพรรคก้าวไกลออกมาเปิดเผยว่า คาดว่าพรรคก้าวไกลน่าจะรายงานตัวในรัฐสภาพร้อมกันทั้งหมดในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ และก็ในส่วนของเส้นทางของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกรัฐมนตรีคนใหม่ หรือว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็จะมีการจัดตั้งตามครม.แล้วก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไทม์ไลน์ในการรับรองสสนับถอยหลังในการตั้งนายกรัฐมนตรี แล้วก็ในส่วนของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะคะคุณผู้ชม 19 มิถุนายนคือเมื่อวันที่ผ่านมาค่ะกกต.รับรองสสแบบยศล็อตอยู่ที่ 500 ราย และ 20-24 มิถุนายนกกต.เปิดให้สสใหม่รับหนังสือรับรองค่ะ 20 มิถุนายนสสใหม่รายงานตัวที่รัฐสภา 3 กรกฎาคมเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกนะคะ แล้วก็ 4 กรกฎาคมเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกค่ะ เพื่อที่จะเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานสภา แล้วก็ปลายเดือนกรกฎาคมก็จะมีการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี แล้วก็สิงหาคมนะคะ ก็จะมีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณ และเป็นวันสุดท้ายของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็แถลงการต่อรัฐสภาค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ถ้าหากเป็นแบบนี้รัฐสวัสดิการแห่งรัฐมาแน่นอน กระทรวงการคลังจะเดินหน้าในส่วนของการทบทวนงบประมาณใหม่ทั้งหมดทั้ง 20 กระทรวง เพื่อที่จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มรัฐสวัสดิการแห่งรัฐทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ อย่างไรเราก็ต้องจับตาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ